สวัสดีค่ะวันนี้วินอยู่ที่ถนนถลาง
จังหวัด
ภูอะไร
ภู
ภูเก็
ภูเก็ต
ตโอ้เดี๋ยววันนี้นะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะพี่ปวินกี่โมงแล้ว
6 โมงแล้ว
จะ6 โมงแล้วนะคะ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
ไปกินน้ำกัน
นี
เต่าบิ่น
กินน้ำ
ช่วงเย็นก็จะ
ไปซื้อน้ำ
นักท่องเที่ยวก็จะเริ่มลดน้อยลงเพราะเขาก็จะไปเที่ยวกันที่แหลมพรหมเทพหรืออะไร นี่ สวยมากเลยค่ะทุกคน
ไม่ได้ไม่ใช่กาแฟ
Coffee
มันไม่ใช่กาแฟ
อืม นี่ค่ะ นี่ ร้านก็จะเป็น อันนี้รถตุ๊กๆ นี่ ร้านก็จะขายของพื้นเมืองค่ะ เสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้า นี่จะสไตล์นี้เลย นะคะ
ว่าร้านค้าก็เริ่มปิดแล้วเหรอ
ใช่ ตอนเย็นๆร้านก็จะเริ่มปิด แล้ว แต่ก็มีบางส่วน อยากจะบอกว่าวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อน เหมือนจะมีลมเย็นๆนิดหนึ่ง
ไม่จะไม่ล้นไม่อะไรเลย
โอ้โฮ
ถึงรถแล้วยัง
แต่ละวันนะคะก็จะมีให้จอดรถ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งวันคี่วันคู่นะคะ ก็คืออีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็จะไม่มี รถก็จะจอดฝั่งนี้ไม่ได้นะคะ ก็จะจอดแค่แนว ฝั่งเดียว นี่ก็จะเป็นร้านของฝากค่ะ นี่ จะประมาณนี้ โอ้ วันนี้ไม่มีรถ ว่าวินเดินกลางถนนได้เลย <laughs> หรือเปล่า เดินกลางถนนได้ไหมนะ นี่ร้านนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องจักสานค่ะ เฮ้ย มันจะมีร้านเปิดใหม่อยู่ร้านหนึ่ง นี่ไง ซอยนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าซอยโรมานี เดี๋ยวเราจะไปดูในซอยนั้นกันนะ น้องปวิน ซอยโรมานีค่ะ ข้ามถนนไปเลย เดี๋ยวเราต้องดูรถดีๆนะคะ นี่ ไปเลย นี่ไง อันนี้เป็นเปิดใหม่ทำใหม่ค่ะ นี่ไงซอยโรมานีค่ะ โอ้ร้านนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน ประดับด้วยดอกไม้ อ่าฮะ จะขายเป็นเครื่องดื่มนะคะ น้องปวิน เดี๋ยวเราเข้าไปในซอยนี้กัน ในซอยโรมานีกัน เดี๋ยวลองไปดู ว้าว สวยมาก นี่นักท่องเที่ยวก็จะเดินมาถ่ายรูปอุ๊ย
ไปสัก
ตรงนี้จะเป็น นี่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 มันเป็นกระจก เฮ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน สวยมากเลย โอเค เดินไปต่อกันเลย โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน สวยเนาะ ซอยรมณีครับ
ซอยรมณี
ซอยรมณี ซอยรมณีก็จะมีร้าน ร้านไอติมที่อร่อยอร่อยอยู่ด้วย นะคะ อันนี้ขนมอาปง นี่ไงเขาเรียกว่าบีโกหมอย แต่ว่ามันจะเป็นอีกร้านหนึ่งค่ะ
แม่ไปซื้อของเล่น
เมื่อกี้นะคะ ขนมหวานที่ขึ้นชื่อในซอยรมณีก็จะเป็นหมี่โกหมอยค่ะ เขาเรียกว่าหมี่โกหมอย นี่ไง ร้านทอรี่ภูเก็ตนะคะ ร้านนี้เลยค่ะ แต่วันนี้เราอิ่มแล้ว เราอิ่มแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้กินนี่ไงคะ มีเมนูนี้เลย เมนูนี้เลย หมี่โกหมอยอร่อยมาก ก็จะเป็น ไอศครีมนะคะ ทานคู่กับ ข้าวเหนียวดำ น้ำกะทิ อ๋อ ปวินไปไหนแล้ว ปวินไปนู่นแล้ว โอเค สุดซอยก็จะเป็นวัดตรงนู้นนะคะ ถ้าเกิดใครมาก็สามารถจอดรถในวัดได้ อ่ะฮะ จอดรถในวัดได้ โอเคไปกัน ก็จะเดินทาง กลับ ว้าวว้าวว้าว ก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวเราจะให้ปวินลาคุณผู้ชม กันเพียงเท่านี้ <laughs> พี่ปวิน โอเค ไหนลาคุณผู้ชมก่อนสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ยังไม่ลา อย่าไปเจอกันที่เซ็นทรัลต่อ
<laughs> อ๋อเหรอ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย ไม่เจอกันใหม่ที่เซ็นทรัลต่อ
<laughs>